สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะสำหรับสถานะ เฟรนโซนนะคะ หรือว่าคนคุยนะคะ เราจะมาดูรวมกันตรงนี้เลยนะคะ ก็เริ่มจากพลังงานหลักก่อนเลยเนาะเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะ โอเคค่ะ เฟรนโซนคนคุยธาตุไฟพลังงานหลักของคุณกับเขา Six of Pentacles นะคะอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน ใต้สำรับนะคะ Knight of Swords ชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ Three of Swords Three of Pentacles เหมือนเป็นความสัมพันธ์สามคนสามความเลยเนาะรักสามเศร้าเราสามคนสามคนสามความนะคะ มีภาวะแบบหึงหวง ความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงในระหว่างกันด้วยนะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คืออารมณ์เหมือนความสัมพันธ์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับมีการรับ มีการให้และรับที่ไม่ค่อยเท่าเทียมกันเท่าไหร่นะคะเป็นคนคุยแน่ๆแล้วล่ะแล้วมีความเป็นห่วงเป็นใยแคร์กันอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ เป็นเจ๊ดันป่าดันก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่ามันมักจะมีพลังงานไม่ค่อยดีอะในเชิงแบบคำพูดคำจาประชดประชันนะคะ การหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวง มีเรื่องอารมณ์เถียงกันไฟกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกแหละ พอมันเป็นการให้และรับที่ไม่เท่ากัน หรือความสัมพันธ์สามคนสามความเนี่ย มีการปันใจอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เนาะมันเกิดเป็นสถานการณ์แบบรักไร้สถานะเกิดขึ้นน่ะ มันก็เลยทำให้ภาวะอารมณ์มันไม่ได้ปกติไงนะคะ แต่ก็ดูทรงเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้แก่กันและกัน หรือว่าเป็นกำลังใจให้กันนะคะ แบบทำธุรกิจการค้าการขายด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ได้ไงแต่ว่ามันก็มีรอยร้าวมีระยะห่างอะเนาะอันเนื่องมาจากเนี่ยแหละนะคะ ปัญหาที่ยมบอกไปนั่นแหละนะคะ บางทีรอยร้าวระยะห่างมันเกิดจากการที่แม้จะรู้สึกดีๆต่อกันหรือเป็นห่วงเป็นใยแคร์กันรักกันอะแต่นะคะ ด้วยอารมณ์อะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มีรอยร้าวอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ไม่ได้โดดเด่นเคสที่บล็อกปิดกั้นนะคะ ไม่มีเพราะว่าออมเห็นว่าต่อให้มีรอยร้าวมีระยะห่างอะมันก็ยังมีการแบบเอ้ยดูตามๆกันอยู่ไงเพราะว่ามันผูกพันกันหรือว่ายังมีการแบบมาปรึกษาพูดคุยหรือยังทำอะไรด้วยกันอยู่อะไรแบบเนี้ยนะตรง 60% ไปต่อได้เลยนะคะอ่ะไหนดูซิว่าความสัมพันธ์เนี้ยเขาอยากอัพสถานะกว่านี้ไหมคะเขาอยากไหมที่จะอัพสถานะกว่านี้ Eight of Cups Page of Swords Page of Wands Nine of Pentacles Knight of Cups ใต้สำรับนะคะ Five of Swords มีไพ่เพิ่มเติมนะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาอยาก up สถานะกว่านี้ไหมเอาว่ายัง อยากให้รักษา connection กันไว้แบบนี้แหละนะคะ เป็นคนที่แบบเรียนด้วยกันทำงานด้วยกันหรือคุยเล่นคุยหัวคุยหมาหยอกไก่อะไรกันไป นะคะ ดูทรงเขาอาจจะต้องการ connection ในลักษณะของ friend with benefit หรือ connection ในลักษณะของ เขาเรียกว่าเพื่อนร่วมผลประโยชน์นะคะ หรือต้องการ connection ของแบบไม่ต้องผูกมัดกัน นะคะ เพราะว่ามันมี5ดาบอยู่ตรงเนี้ย แสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังติดเรื่องทิฐิมานะ การเอาชนะกัน นะคะ ติดเรื่องอีโก้อยู่ นะคะ หรือว่าติดเรื่องยังมีคนแบบพยายามตีตัวออกห่างก็ได้ไง เช่นนะคะ มันมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟน มันดูแล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ มันไม่ได้ perfect ขนาดนั้นนะคะ แล้วมันก็มีการคอยสืบคอยส่อง จ้องจับผิดหรือตามเคลียร์ใจกันอยู่ในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์ดูยังไม่ค่อยลงรอยกัน ยังไม่ค่อยลงรอย มันยังมีความแบบเอาแต่ใจ ยังมีความดื้อๆ ยังมีความแบบ เขาเรียกว่า ไม่พร้อมนะ ที่จะแบบว่า up step สถานะอะไรกว่านี้นะ เนี่ยอาจจะแบบสถานการณ์รักซ่อนเร้นสถานการณ์แอบรักแอบชอบสถานการณ์แบบผีเข้าผีออกอะไรอย่างเงี้ย มันยังเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ มันยังไม่สามารถ control ให้มันแบบมั่นคงหรือนิ่งได้นะ เนี่ยมันก็เลยต้องเป็นไม่ชัดเจน มีไพ่ธนูนะคะ มันก็เลยต้องเป็นไม่ชัดเจนที่มีความแบบมีแรงดึงดูดต่อกัน เป็นไม่ชัดเจนที่รู้สึกคลิก รู้สึกใช่ รู้สึกถูกคอ ถูกใจกันนะคะ เป็นไม่ชัดเจนที่รู้สึกผูกพันกันนะคะ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปกันอย่างช้าๆนะคะ ยังไม่ได้แบบว่ารอที่จะจริงจังในอนาคต แต่แบบยังไม่ใช่ตอนนี้ที่เขาอยาก up step อยากจะ up สถานะขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วแบบนี้เขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปนะคะ เฟรนโซน หรือคนคุยธาตุไฟเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไปค่ะ Temperance Seven of Pentacles Six of Cups Ace of Cups อู้ Ten of Swords ใต้สำรับ Eight of Swords นะคะ เขาจะทำยังไงเหรอ มันจะดีนะ ถ้าไม่มี10ดาบ เขาจะทำยังไง เขาจะทำยังไง คือออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขาอยากจะไม่ชัดเจนไปก่อนเพื่อรอดูว่าเรา จะยังกลับมารักกันได้ไหมเราจะยังกลับมารู้สึกดีๆต่อกันได้ไหมเราจะยังรักษามิตรภาพดีๆระหว่างกันไว้ได้ไหมอยากรอดูก่อนในบางเคสเขารอดูคนเก่าอยู่นะคะในบางเคสนะเขารอดูคนเก่าใครบางคนในชีวิตเขารอดูเพื่อนฝูงรอดูเพื่อนเก่ารอดูคนเก่า ว่าหนึ่งมันจะจบกันจริงๆไหมหรือสองมันจะกลับมาไหมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้เขาอาจจะแบบ ผูกมิตรกับคุณนะคะแบบให้ความรู้สึกดีๆเป็นห่วงเป็นใยเป็นมิตรภาพที่ดีในลักษณะที่แบบไม่ชัดเจน10ดาบมันคือแบบมันไม่ชัดเจน แบกหามกันไปประคับประคองกันไว้ไปกันอย่างช้าๆ ไปกันแบบ choice option ตัวเลือกทางเลือกหรือไปกันแบบ ไปไหนจากกันไม่ได้เพราะโปรเจกต์ร่วมกันความรับผิดชอบร่วมกันการงานร่วมกันการเรียนร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย นะคะ มันไม่ได้โดดเด่นเคสบล็อกปิดกั้นเพราะฉะนั้นออมจะไม่ทำนายเคสนั้นเนาะมันไม่เด่น แต่เนี่ยแหละค่ะมันดูอาจจะแบบ รู้นะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันมารักกันลำบากมารักกันยาก แต่8ดาบคือมันไปไหนจากกันยังไม่ได้ในตอนนี้หรือ8ดาบคือเขาอะติดคิดติดเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่าง นะคะ ก็เลยทำให้เขาอะจะ รักษามิตรภาพนี้ไว้แบบเพื่อนกันแบบฉันมิตรนะคะ รักษาเขาจะทำยังไง มีไพ่ชาวพิจิกชาวกุม เนี่ยมันเป็นทรงเพื่อนจริงนะ เป็นทรงเพื่อนไม่งั้นก็คือเป็นรักสามเศร้าเราสามคนเป็น third party อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาจะไม่ได้โฟกัสความสัมพันธ์อะที่เรื่องความรักขนาดนั้นอะเพียงแต่ไอ้ความมิตรภาพดีๆมันมีให้อยู่ไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องดูก่อนสิว่า ดูหน่อยอะไรอย่างนี้พวกคุณมีโอกาสไหมคะที่จะได้คบกันมากกว่าแค่เพื่อนหรือ เฟรนด์โซน คุณมีโอกาสไหมคะที่จะได้ไปกันมากกว่านี้ค่ะ มากกว่าเพื่อนหรือ เฟรนด์โซน หรือคนคุยมีโอกาสไหมคะที่จะไปกันได้มากกว่านี้ มีไพ่ชาวกุมนะคะชาววันเสาร์ ใต้สำรับ Queen of Cups โอกาสเหรอ มันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะเนี่ยมันยังพอหวังได้อยู่นะให้พูดตรงๆมันก็ยังพอหวังได้ถ้าเกิดว่าจริงจังมั่นคงมากพอนะ เช่นยอมอยู่เป็นรัก ทางไกลผ่านแอปแบบนี้แบบมั่นคง หรือยอมอยู่เป็นช้อยตัวเลือกทางเลือกกันไปแบบมั่นคง นะคะ หรือว่ายอมอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ผูกมัดแบบสบายๆ นะคะ เพื่อร่วมผลประโยชน์ เพื่อนร่วม drink ดื่มปาร์ตี้ หรือว่า เป็นสามเศร้าเราสามคนยอมอยู่แบบเนี้ย มันก็อาจจะสำเร็จได้ปลายทางนะคะ มันอาจจะสมหวังสมปรารถนาหรือสำเร็จได้ แต่เหมือนกับมันต้องมีการยอมไงไม่รู้ว่าเหมือนกับยอมอยู่เป็นรักทางเลือก ยอมอยู่แบบเป็นรักไร้สถานะแบบเนี้ย เพราะว่ามัน The Star สามถ้วยเนี่ยเอามองว่ามันมีโอกาสที่จะสมหวังอยู่ไง เพียงแต่มันต้องจริงจังต้องมั่นคงต้องแบบยอมอยู่แบบเนี้ยบางอย่างยอมรอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะขอคำแนะนำค่ะ เฟรนโซน คนคุยธาตุไฟไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้าง Ten of Wands King of Wands Two of Cups The Sun Ace of Wands High Priestess มีไพ่ชาววันอาทิตย์ ชาววันจันทร์ กรกฎนะคะ คำแนะนำคือ อะไรที่ไม่ชัดเจนอะ ออมว่าบางทีมันอาจจะอยู่ที่ว่า พวกคุณจะต้องตกลงหรือคุยกันให้ดี บางทีมันอาจจะหาทางออกร่วมกันได้อยู่นะ สถานการณ์ High Priestess เนี่ยมันบ่งบอกว่าเซนส์คุณจะเป็นตัวนำทาง ว่าคุณจะเคลียร์กับเขายังไง ว่าคุณจะคุยกับเขายังไง เซนส์คุณจะนำทางว่าความสัมพันธ์ที่จะไปทางไหน บางทีเซนส์คุณบอกได้ชัดเจนกว่าออมอีก อีกนัยยะหนึ่งอะไรก็ตามที่มันคลุมเครืออะไรก็ตามที่มันไม่ชัดเจน บางทีลองตกลงลองคุยลองพูดลองสื่อสารกันให้มันอาจจะได้ความชัดเจนมากขึ้นนะคะ นะ บางทีลองดูนะ เอาละก็ประมาณนี้ใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดเสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากขึ้น พุทธคุณสายขาว 100%นะคะ ก็ผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกรรมแต่งของตัวคุณด้วยนะ ผลลัพธ์ไม่เกินกรรมนะคะ ใครอยากจุดนะคะ222 อาจารย์จะจุดให้กับพวกเรานะคะ ในวันที่ 27 พฤศจิกายนนะ 2025 นะคะ 27 นะอ่ะ รายละเอียดใต้คลิปใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย